สวัสดีค่ะ พบกันที่ P and P อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรถปูยางรุ่น SUMITOMO เอช เอ หกศูนย์ ดับเบิลยู เจ็ด นะคะ เป็นรถปูยางสัญชาติญี่ปุ่นแท้ มารีวิวการทำงานให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ สำหรับสเปคคันนี้นะคะ จะเป็นล้อยางค่ะ ระยะการปูสามารถปูกว้างได้ หก เมตรค่ะ มี Tamper และ Vibrator ค่ะ ปีผลิตปี สองพันสิบสอง ชั่วโมงการทำงานใช้ไปแล้ว แปดพันหกร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมงค่ะ วางเป็นเครื่องยนต์ ISUZU AI สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ กำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แรงม้าค่ะ ซื้อรถกับ P and P มั่นใจได้เลยค่ะว่านำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวไปชมการทำงานของตัวรถกันเลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาทดลองรถได้ทุกวันเลยค่ะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สอง ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ